ให้เสียงพากย์โดยมิสเตอร์เจสซี่ JR ทีม ฆาตกรรมบางครั้งใช้เวลาไม่กี่วินาที ครั้งอื่นๆใช้เวลาไม่กี่นาที ฆาตกรรมใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่การฆาตกรรมครั้งนี้ใช้เวลาเป็นปี มันเริ่มเป็นความรำคาญตั้งแต่ กูเป็นอย่างวะ กูพอมึง และมันได้เริ่มเป็นภัยอันตราย เฮ้ยมึงมาจากบ้านกูมึงเป็นใครมึงเป็นควายอะไรเนี่ยโอ๊ย ตอนนี้แจ็คเดอะบัฟเฟิลกำลังทำงานขายโอริโอเพื่อชีวิตครอบครัวของเขา มันมีคนบ้าคนหนึ่งมาไล่ตามผมทั้งคืนเขาก็มาในบ้านของผมผมต้องการรถมารับผมตอนนี้เลยนะ แบบว่ามัน พูดไปก็ดูไม่เชื่อแต่ว่ามันใช้ช้อนมันใช้ช้อนช้อนช้อนเอาฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อีห่าลาก เหี้ย ความนี้ ไม่เหี้ยเลยเขาแปลกมากเพราะเขาไล่ที่ผมด้วยช้อนและเขาเข้าไปได้ทุกที่ที่ผมไป แบบว่า
คุณบอกว่าช้อนเหรอ
ผมเพียงแค่ต้องการชีวิตของผมกลับมาเอ้ยเหี้ยนี่ อีห่านี่
คุณต้องไปหาหมอแล้วเหรอแจ็ค
เงามันออกไป ขอโทษนะจิ๊กผมต้องตรวจดูว่าคุณไม่ได้ไปแช่น้ำหมักว่าแชง กูจะทำอย่างนั้นได้ยังไงมึงดูนี่ ห้าแถว
แต่คุณต้องมีหลักฐานนะแจ็ค
เอาอีเหี้ยเฮ้ย กล้องซัมซุงถ่ายไหมเอ้ย เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยมีดสปาร์ตาจากอกพ่อแจมออกไปมึงออกไป ออกไม่ออกนี่ นี่มิดน้ำสุดซอย กูขอโทษ กูแบบว่ากู เฮ้ย ผมเดินทางมา10,000 กิโลผมจะจ่ายคุณเท่าไหร่ก็ได้ขอแค่พวกคุณบอกว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไร
มันเป็นเครื่องหมายของจีนอซาจี ไม่มีอะไรจะหยุดจีนอซาจีได้ มันจะไม่มีวันหยุดนี่มันจะไม่หยุด มันจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะ ตา
ไม่ยิงยิงแม่งยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่สัตว์ยิงดึงยิงซ้ำซ้ำอีเหี้ยวิ่งวิ่งเอา เฮ้ย
ยังไงก็ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ มันจะตามคุณไปทุกขอบโลก ทุกที่ที่คุณไป
ตามกูมาถึงนี่ วิ่งตาม แม่ จ๋า
คุณจะทำอย่างไรในเมื่อ คุณไม่สามารถหนีได้ คุณไม่สามารถหยุดมันได้ คุณไม่สามารถ ฆ่ามันได้ มันจะหาคุณจนเจอ มันจะไล่ล่าคุณ มันจะไล่ตีคุณ ด้วยช้อน อีกครั้งและอีกครั้ง และอีกครั้ง อีกครั้ง และก็อีกครั้ง ย้ำอีกครั้ง อีกครั้ง ตีอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง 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 อีกครั้งโอ้และอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง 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 อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง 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 อีกครั้งและอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้ง ช้อนสายฟ้าฟาดที่ตีไปด้วยความโกรธ ความมุ่งมั่น ความโหด ตาและศีรษะของคุณจะต้องแตกเป็นสิ่งเสียง มันจะตีจนกว่ามันจะรู้สึกพอใจ จนทำให้คุณสูญเสียความเป็นคนเลยทีเดียว
มึงถ่ายเซ็นเซอร์มึงเซ็นเซอร์ไอ้กูเอ้ยโอ้โหโอ้ยตีตีเลยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยอย่าโอ้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้ว เออ ถึงเข้าถึงสวง เข้ามาเลยไอ้ผีช้อนหัวครวย มึงต้องตายด้วยนี่สว่านจากหลวงพ่อวัดประคำทอง ใหญ่โอ้ยเอ้ย หำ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  มึงยังตามกูมา แม่จ๋า นี่ ปืนสมัยนี้กูยังบูอยู่แถววัดประคำทองมึงต้องตายด้วยมือกูนะ นี่ กูนี่แหละพ่อเอกตัวจริงนี่นี่ นี่ แบกอาวุธสงครามเต็มหลัง M79 เอ้ย88นี่มึงไปมึงหลบไป นี่ นี่ มันอยู่ไหนวะกูนี่แหละทหารลาบตัวจริงเอ้ยเอาไอ้เหี้ยนี่ เอา บาซูก้าจาก สำเพ็ง พร้อมเสิร์ฟมึงละ มึงเตรียมตัว มีนี่เอ้ย น้ำหมัก ระเบิดน้ำหมัก เนี่ยไอ้เหี้ย
ใช้เวลาในการถ่ายทำตั้ง 5 ทวีปถึง 12 ปี
ปืนใหญ่จาก เอา เหี้ย โอ้ย เอา
ซึ่งใช้เวลาทำงาน 9 ชั่วโมง
เหนื่อย
และนี่เป็นการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ที่เคยมีมาเลยทีเดียว
อย่าทำฉันเลย ฉัน ผิด ที่ได้ แต่ กำลังจะต้องร้องไห้ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม ฉันคง แต่ โลกคงอยู่ไม่ไหวนาทีที่ไม่เหลือเธอคนที่รักที่สุด ต้องได้รักษาเมื่อ ช้อน ช้อน กูรอดแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ย ว้าย
คุณสามารถทนการโจมตี 20,000 ครั้งต่อหนึ่งช้อนได้หรือไม่ และเรากำลังเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านเมืองคุณ
ความรักทั้งหัวใจ